พี่น้อง หมานแล้ว หมานแล้ว ป๊าด ตะไคยักษ์พี่น้อง พี้ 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 เต็มมือเลยครับพี่น้อง ป๊าด หมานแล้วครับนี่ ใหญ่เลยครับนี่ เหง้ามัน เอาบ่เบิด เอาเป็นเชื้อครับ เหง้ามัน พี่น้องเอ้ย พี้ ตะไคใหญ่ ตะไคยักษ์ครับพี้ ใหญ่อีหลี หอมคักครับพี่น้อง หมานแล้วนี่ อุ้ย หมู่นี่สามดอกครับ ลูกครับ พ่อแม่ลูก หมู่นี่ โอ้ อันนี้พี่ หมู่นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ยพี่น้อง ยังสิใหญ่ไปหน้าครับนี่ เอา มื้อนี้มาหมานแล้วครับ หมานเห็ดไคยักษ์ครับ ละโงกกับหมานครับพี่น้อง ละโงกกับหมานครับ ไปเบิ่งกันครับ โอ้ พ้ออีกแล้วครับหมู่นี่
แหม พี่น้อง แต่เสียดายค่ะ
ตะไคเด้อนี่
ตะไคเด้อนี่
อ๋อ
เบิ่งขานี่
เอาขามันก่อนฉัน ยังมีอีกเด้อพี่น้องเอ้ย หมู่นี่
มาบ่ทันหมู่นี่
หักเลย หักเลย
เอาถือไว้ ถือไว้เด้อ
หมู่เดียวกับตะไคยักษ์ครับ
เสียดายนะ
อ่ะ มาไว้ก่อน
โอ้
พี่ พี่น้อง พี่ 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 แม่นเบิดเลยนั่น ตะไคครับ โอ้ย
โอ้ เสียดาย
นึกว่าเห็ดละโงกครับ ย่างมา เออ พี่ครับ
เสียดายค่ะ
ดอกใหญ่ดอกอันนั้น เอาอันนี้ เอาไว้กระตาก่อนเนาะ นี่ครับพี่น้อง ไว้ตานี่ครับ
สองดอกนั่นเน่า โอ้
สองดอกใหญ่น่ะเน่านะครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ บ่าวไทญ้อเคลียร์ให้ก่อน โอ้โห นี่ ดอกน้อยมีแล้วจังเทิงพุ้น อีกคู่หนึ่ง เรียกว่าเอามื้ออื่นบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย โอ้ย งามคักครับพี่น้อง หมู่นี่ เฮามาบ่ทันครับ มาบ่ทัน โอ้ มื้อวานนี่บ่ได้ย่างทางนี้ พุ้น เทิงๆ อีก โอ้ คู่หนึ่งครับพี่น้อง พี่ เอา ต๊อกต๊อกขึ้นมาพี่ต๊อก โอ้ สามดอกใหญ่เลยต๊อกเอ้ย เนาะ เนี่ย ดอกเข้าฝ่ามือนี่ได้นี่ อ๋อ สามดอก ดอกน้อยกำลังสิออก กำลังงามครับพี่น้อง หมู่นี่ใหญ่เด้อครับนี่ มื้ออื่นบ่ได้แล้วครับ เก็บเลยครับ
โอ้ย ยังจำหม่องบ่ได้เลย
จำหม่องบ่ได้
นี่งามเลย
งาม กำลังงามครับ ญ้อยัง เว้าแล้วบ่าวไทญ้อยังเสียดาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่น้องเอ้ย เป็นเชื้อเด้อครับ ใหญ่คัก ใหญ่โพ เห็ดตะไคร้ครับพี่น้อง ว่าสิเมือแล้วครับ เห็ดตะไคร้เต็มตะกร้าครับ เปื่อยนำก็มี เห็ดเผิ้งครับอันนี้
เปื่อยแล้ว
เปื่อย เติมกันไปเนาะ โอ้
กำลังสิใหญ่ ใหญ่ก็สิดอกใหญ่อยู่เด้อนี่
อยากห่างนี่เนาะ โอ้ย เห็ดไข่ เห็ดไข่เดินนี่
หมานอยู่เด้อ
หน้าเขียวๆ เนาะ งามๆ เติมกัน ผู้พี่น้องเพื่อน เห็นบ่ครับ ไกลๆ ครับ ไกลๆ ขาวๆ ครับ เห็ดไข่ครับ หมู่นี่ เดินนี่ ดอกตูมก็มีเนาะ งามอยู่ หมู่หน่อยเนาะ แต่ว่าเขาได้ดอกเนาะ อันหมู่มันหลายแล้ว อันนี้ตูมๆ เดินนี่ เดินนี่เลย โอ้ เหงามัน ลุ้นนำกันอีกครับพี่น้อง
ขาเนี่ย
<laughs> สีสวยงาม สลาข้างล่างก็สวย สวยงามครับ ออกจังซี่ก็ออกนำกอไผ่ กอเพ็ก ไข่นี่มีแต่ไข่อันเห็ดเผิ้งเนาะ ไข่เห็ดเผิ้งขมขาวๆ น้อยๆ นี่ เก็บกองไว้แล้วก็มี เอาลุ้นสองตาครับ มื้อนี้ลุ้นสองตากับถุง แบกถุงหนึ่งครับ
มันถึงได้เอาสัก
เห็ดเผาะก็ยังออกใหม่ออกเก่า นี่ตัวนะ รุ่นสองตาครับ นี่เบิ่งพี่น้อง เบิ่งตาหน่อยเด้อพี่น้อง เบิ่งตาหน่อยเนาะ ตาบ่าวไทญ้อครับ สองตาครับผม เห็ดไข่ เห็ดแดงครับ เห็ดเผิ้งเหลือง ผู้เฒ่ามักได้ครับนี่ เดี๋ยวไปซ่อมขาทีหลังครับ ทั้งเห็ดเผิ้งหวาย เห็ดเผิ้งเหลืองออกครับ พี่น้อง โอ้ เอาเปาะเอาแปะครับ ซ่อมขาทีหลัง เห็ดเผิ้งเหลือง เห็ดเผิ้งหยังก็ สะละงองบ่ เห็ดเผิ้ง อันนี้ก็เห็ดนาแหละ ดอกใหญ่ดอกงามครับ ดอกแข็ง แต่ว่าบ่ค่อยเป็นหมู่
งามอยู่
โอ้ย หมู่นี่ครับ เห็ดเผิ้งขมพี่น้อง พ้อหมู่อีกแล้วครับ แต่ว่าเฮาเอาเห็ดเผิ้งอันนี้ก่อนครับ จักเห็ดเผิ้งหยัง นี่ ผมว่ากินแซ่บอยู่เลยเห็ดเผิ้งนี่ เห็ดเผิ้งเขาบ่ครับนี่ เอาข้างในก่อน โอ้ย พี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งขมให้ยายตอกเก็บ บ่าวไทญ้อบ่มีมือตัดครับ เอาไปตัดขาข้างหน้าครับ ตัดขาแล้วกัน อันนี้ครับ กระตาอยู่ทางหน้าครับ บ่ต้องตัดขายากเลย โอ้ พอดี พอดี พ้อหมู่ใหญ่ครับ เห็ดเผิ้งขม เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากครับ ใกล้สิเต็มตาอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ อันนี้เห็ดเผิ้งหวายเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวาย เพราะว่ามันสิมีเห็ดเผิ้งยูคา เห็ดเผิ้งขมยูคานั่น แล้วก็เห็ดเผิ้งหวาย เห็ดเผิ้งอีกอย่างหนึ่งก็เฮ้ย <coughs> เห็ดเผิ้งอีกอย่าง อีกอันหนึ่ง สิมีหลายชนิดครับ เพราะว่าเห็ดเผิ้งหวายนี่ <coughs> สิขาใหญ่ครับ แต่ดอกสีขาว ขาใหญ่ขายาว ดอกขาว สีบ่ซ้ำครับ วิธีต้มเฮาก็คือ ตัดขา ตัดขาแล้วก็บ่ต้องล้างครับ เอาไปต้มกับบักมะเขือพวงเฮาเด้อพี่น้อง ต้มกับบักเขือพวง ต้มน้ำเดียวครับ ต้มน้ำหนึ่ง เอาออกมากินนี่ สิกินน้ำบ่อน เวลากินนี่ สิกินน้ำบ่ขมเลยครับ งามครับ
ยังแข็งอยู่
ยังแข็งอยู่เนาะ คันเพิ่นได้ออกปีนี้อลังการอีหลีครับ ทั้งเห็ดละโงก ทั้งเห็ดเผิ้งขม ออกหลายคัก บ่เคยเก็บแบบนี้จักเทื่อครับพี่น้อง มื้อวานนี้ได้หาบลงเมือ พู้นครับ ออกตามร่องน้ำครับ ดอกก็สิใหญ่ๆ งามๆ แต่ว่าสีบ่ค่อยส่ำครับ ยายตอกเพิ่นก็เก็บ สนุกเก็บครับ เมื่อยเก็บ ตาใหญ่กับตาน้อยครับ สองตาครับ กับถุง 20 โลครับ ถือมามื้อนี้ ตัวนั้นได้บ่ เก็บแบบใจเย็นๆ ทางพี้เฮ้ย ทางพี้บัดนี้ บริเวณนี้ บริเวณนี้ก็แม่น ออกจังซี่มันก็พอเก็บไปแล้ว หมู่เดียวก็เต็มตาเนาะ ยุงก็หลาย หมดข้างใน ข้างในเฮ้ย นั่น เอาเปาะนี่ พอดีต้มเลย ไป เอาทางพุ้น ออกในป่าเพก น้อยเอาไว้ เอาได้บ่ โอ้ย ขาหลุดใจ พี่ อ้าว ไปนะ เรียงแถวพร้อม เรียงแถวเลยเนาะ
ส่ำนี้เอาได้เลยเด้อ พอดีต้ม
พอดี เห็ด
ยังแข็งอยู่เด้อ
ยังแข็งบ่
แข็ง
ปีนท้องนวลยังงามบ่ โอ้ งาม ได้ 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 แต่สีเพิ่นสิเป็นจังสีเนาะ
เห็ดมันจะเป็นสี
มันหลายสายพันธุ์เด้
แข็ง
นี่พี่น้อง ไอ้ตีนเพิ่น นี่ เกือบเหยียบแล้ว เกือบเหยียบแล้ว ในป่านี่ เพิ่นออก เขียวๆ ตัวนี้ เพิ่นกำลังสิเปลี่ยนสีเนาะ หลังเพิ่นกำลังสิเปลี่ยนสี เบิ่ง โอ้ย
ยังได้อยู่ แข็ง
ได้เบิด บ่แต่มื้อวานนี่บ่พ้อ มื้อวานนี่ คันมาพ้อมื้อวานนี่มันยังน้อยอยู่เนาะ มาลำเห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งอันหวายตัวนี้ออกแล้วก็สิเป็นเห็ดละโงกครับ ไข่ก็ได้แล้ว แหกหมานแล้วปีนี้ ไข่ใหญ่พร้อม น้อยๆ นะพอดีเด้ ผู้มักก็มัก เอาลุ้นนำกันต่อครับ เอาได้บ่
ได้ ได้ แข็ง
ยังแข็งอยู่เนาะ
งาม
พื้นมันเนาะ โอ้ พื้นงามๆ ครับ
แข็งงามอยู่ด้วย ได้
ได้อยู่ ข้างล่าง ข้างล่างนี่ นี่ ยังบ่เบิด